เส้นทาง สุวินทวงศ์ จากถนนสุวินทวงศ์ ตลาดสุวินทวงศ์เลี้ยวมาถึง สามแยกเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาที่จะไปบางน้ำเปรี้ยวได้พอเลี้ยวขวาเสร็จเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจะเป็นเส้นทาง ที่ลัด ไป เขตหนองจอก ตลาดหนองจอกนะครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดไปตลาดหนองจอก ส่วนมากแถวนี้จะเป็น มุสลิม เป็นเป็นเป็นมุสลิมซะมากกว่า สองข้างทางยังมีการทำนา ถือเป็น กรุงเทพที่มีการทำนานะครับ สองข้างทางยังมีอาชีพเกษตรกรรม ส่วนมากก็จะเป็นชาวมุสลิม จุดนี้จะเป็นสนามกอล์ฟ The Pen Golf สนามกอล์ฟนะครับ ถนนสังฆสันติสุข สังฆสันติสุขนะครับถนนสังฆสันติสุข เขตหนองจอก เป็นเขตของกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้ ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับสองข้างทางมีต้นไม้ และมีการทำนา ทั้งปีนะครับหมุนเวียนทั้งปีเลย ตรงนี้เพิ่งจะเก็บเกี่ยวไปเสร็จ ปล่อยน้ำลงมาขังกำลังจะเริ่มเตรียมที่จะทำนาต่อ นะครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆครับ จุดมุ่งหมายคือตลาดหนองจอกนะครับวันนี้ เนี่ยตรงนี้ข้าวกำลังเขียวขจีเลยครับ ทางซ้ายมือ ถนนก็จะมีรถนะครับมีรถเมล์วิ่ง ถือว่ารถรถโดยสารรถ เมล์รถโดยสารรถสองแถว ยังมีวิ่งนะครับแถวเส้นนี้ แสดงนั่นแสดงว่า ยังมีผู้โดยสาร ชาวบ้านแถวนี้ก็ยัง ก็ยังใช้รถโดยสารกันอยู่ นะครับ วิ่งมาจะเห็นรถเมล์ประมาณ สองสาม คันแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง รถเมล์วิ่งแสดงว่าแถวนี้มีคน มีชาวบ้านยังใช้ รถโดยสาร ในการเดินทางกันอยู่นะครับ ยังเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาจะเป็นผืนใหญ่เลย หลายไร่ครับผืนหนึ่ง เพราะว่า ใช้รถนะครับใช้รถเกี่ยวรถ หว่านรถไถ ผมไม่แน่ใจว่าแถวนี้ใช้น้ำมาจากไหน อาจจะเป็น คลองสาธารณะหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่สังเกตเห็นมีการทำนาตลอดทางเลย หมุนเวียนทั้งปี ย้อนไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแถวนี้ ไม่มีอะไรนะครับ มีบ้านอยู่ห่างๆทุกวันนี้เริ่มเริ่มขยายเขตเมืองเริ่มขยายออกมา ปั๊มน้ำมัน ปั๊มพีทีนี้ก็ ก็เพิ่งมีนะครับเมื่อเมื่อเมื่อปีเมื่อต้นปีนี้เอง แต่ก่อนไม่มีนะครับ เขตเมืองขยายออกมาเรื่อยๆ คาดว่าช่วงเช้า ช่วงเย็น รถน่าจะเยอะถึงติดเลยนะครับ จะเห็นว่ามีสุเหร่า สุเหร่า มีสุเหร่าที่ละหมาด นะครับ ใกล้ถึงทางเข้าหนองจอกนะครับก็ยังก็ยังมีแถวนี้ก็ยังมี ที่ว่างก็จะเป็นที่ทำนาอยู่นะครับ ยังมียังเป็นที่ทำนาอยู่ สังฆสันติสุขถนนสังฆสันติสุขนะครับ ถนนสังฆสันติสุข ใกล้ๆกับตลาดตรงนี้ก็จะ ตลาดหนองจอกแล้วนะครับ ตลาดหนองจอก ถ้าเราข้ามสะพานไปก็เข้าก็เข้าตลาดหนองจอกได้เหมือนกันนะครับ เราจะเข้าอีกทางหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้เราเรากลับรถใต้สะพาน กลับรถใต้สะพานเพื่อที่จะเข้า หลังตลาดนะครับผมไปที่จอดรถหลังตลาด กลับรถใต้สะพาน เลี้ยวซ้าย เข้าข้างหลังตลาดอีกทางหนึ่งนะครับ ตลาดหนองจอกตลาดตลาดหนองจอกเป็นตลาดเก่าแก่นะครับตลาดเก่าแก่ ชุมชนตลาดหนองจอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับถึงแล้วครับลานจอดครับ